แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้ามันก็โดนแหละสมัครเสร็จแล้วไล่ไปไล่มา
ไม่นะ
อ้าว ว่าหกลูกประสัน
กี่พันเนี่ยกี่ร้อยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะก็ตีไปร้อยโลเอ้ยไม่ถึงมั้ยมาไม่ทันตัวนักข่าวมาพอดี
ยังกลัวอยู่ไหมเนี่ยฮะ
กลัว กลัวโอ้กลัวทุก เพราะเสียงไอ้นั่นอ่ะปิงปองอ่ะมันดังทุกวันน่ะ มันรอบเราเลยเหมือนอยู่ในสนามรบเลยอ่ะ
ข้าวเนี่ยหายไปกี่กระสอบนะ
ข้าวข้าวจริงๆเลยนะไปหนึ่งกระสอบเลยแล้วกระสอบที่สองก็เจาะคาอยู่
ค่าเสียหายนี่มีอะไรไปบ้างเนี่ย
ก็จะมีตัวอันดับแรกก็ตัวโรงเรือนก่อนโรงเรือนก็จะมีด้านหน้าด้านหลังกำแพง ประตูแล้วก็กำแพงด้านหลัง ส่วนพืชผล ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวเก็บไว้ก็จะมีข้าวข้าวเปลือกสองกระสอบ นะครับส่วนหนึ่งช้างกินไปหมดละส่วนหนึ่งดึงมาพอดี จังหวะคนเลี้ยงไก่เขามาเจอก่อนช่วงใกล้สว่าง
อ่าฮะ
อ่าแกก็ได้ได้พระออกไป
ครับ
นะครับผม
ในเบื้องต้นนี้ทางอบตนี่เข้ามาช่วยเหลือดูแลยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ ทางผอ.กองช่างมาสำรวจแล้วครับว่า เดี๋ยวจะ คำนวณออกมาเป็นตัวเลขว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็จะมาแจ้งให้ต่อ ชาวบ้านเขาทราบ ครับผมได้มีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วในเรื่องของ ส่วนที่จะมาช่วยเหลือ
เออเขาจะเดินมาด้านด้านด้านหลังบ้านพักครับ
ครับ
แล้วก็เข้ามาตรงนี้ตรงท้ายรถรถคันนี้ครับ
ครับ
เขาได้กินอาจจะได้กินกินกล้วยหอมลูกนี้
ครับ
เขาก็เลยจะมุดเข้าด้านหลังเข้าไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยวนออกมาข้างนอกครับเดินตามทางออกมาแล้วก็มาเข้าด้านหน้า
ครับ
ซึ่งเขาก็ใช้งวงมุดเข้าไปข้างในเนี่ยฮะ ไปหยิบออกมากิน
อืมตอนที่เขาเข้านี่คือเต็นท์สูงขนาดนี้ช่องขนาดนี้
เขาเขามุดได้ก้มลงไปฮะก้มลงไปหยิบหยิบออกมา
อ๋อ อืม
เขาไม่ได้เข้าไปทั้งตัวครับก้มหัวแหย่เข้าไปหน่อยเดียวแค่งวงถึงแล้วก็ดึงออกมากินครับ
เท่าที่พี่สังเกตดูช้างชูพงเป็นช้างที่ฉลาดไหมครับที่เขาสามารถดึงกล้วยออกมากินแล้วที่เขาไม่กินถุง
ผมก็ว่าฉลาดนะครับ
เขาเขากินยังไงครับตอนที่ที่เรามาเจอครับ
ก็เขาเอาใส่ปากก็ดึงออกเลยเหลือแต่ปลายถุงอันนี้ครับส่วนเขานี่กล้วยปิ้นออกเลย
อืม
ดึงเหลือแค่ถุง
อ่ะ
เขาใส่ปากก็ดึงออก
กล้วยหรือยังไง
ใช่ครับแล้วก็เพราะว่า กล้องวงจรวงจรปิดมันเตือนของเขาอ่ะ เขาเขาสังเกตดูกล้องวงจรปิดด้วยครับ
อ๋อ
เขาเขาเห็น แล้วเขาว่าทำไมช้างมาอยู่ตรงนี้ เขานึกได้ว่ากล้วยยังอยู่ในนี้เขาลืมกล้วยไว้ข้างหลังรถ
อ๋อ
เขาถึงถึงได้รู้ว่าช้างมาแล้วก็เดินตามทางไปบ้านบ้านพระอาจารย์กับเจ้าหน้าที่ทางนู้นเขาเห็นกัน แล้วเขาก็โทรบอกแจ้งผมมาดูกัน
อืมช้างตัวนี้ชื่อชื่ออะไรครับแล้วแล้วเส้นทางหากินเขาเดินตรงไหนบ้างครับ
เอ่อ เอ่อเป็นชูพงครับเขานี่เขาเรียกชูพงกันเอ่อถ้าไปทางด้านทางนู้นเขาเรียกว่ามะตูมบ้างอะไรเงี้ยมีมีหลายชื่อที่เขาเรียกแล้วแต่เขาจะจดจำกัน ก็จะหากินเนี่ยครับรอบเขา เลาะชายเขาไปเรื่อยครับ เอ่อผ่าน อาจจะมาผ่านทางตำบลจันเขมตำบลคำคูตะเคียนทองตำบลพวง ตำบลบางแซม
ครับ
แล้วก็วนขึ้นโป่งน้ำร้อนนะฮะ
อืม
แล้วก็ปีหนึ่ง สองสามเดือนจะมาสักครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
บางที
ครับผมในส่วนของกลุ่มนาราคีรีนี่เรามีส่วนช่วยในการอ่าผลักดันช้างตัวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเขามาครับก็จะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานฮะช่วยกัน จะมีคนโทรแจ้ง แล้วก็ช่วยกันผลักดันไล่ให้เขาเข้าเข้าป่าให้พ้นเขตชุมชนครับ เขตบ้านพักอะไรเงี้ย
ครับผม
ดูกัน
ครับมีอะไรจะฝากเตือนชาวบ้านไหมครับถ้าถ้าเจอช้างชูพงตัวนี้ครับ
ก็ฝากเตือนว่าถ้าเห็นก็อย่าออกมาหาดีกว่าครับอย่าอย่าอย่ามาดูหลบได้หลบครับเพราะว่า ถึงเขาจะเป็นช้างแบบเหมือนเชื่องจริงแต่ความอันตรายมันก็มีอยู่ฮะมันเป็นสัตว์ใหญ่เราไม่รู้เขาจะ กดเครื่องจากไหนมา
ก็ให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่
ใช่ครับแจ้งเจ้าที่แจ้งอาสาครับก็จะมาดูกันมาช่วยครับ